สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านี้นะคะ ก็มานะคะพาคุณพ่อคุณแม่มาดูนะคะ อาการนะคะตกมันนะคะของน้องทรัพย์มงคลนะคะ เขาจะอยู่ไม่เป็นสุขนะคะ เขาจะอยู่ไม่เป็นนิ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ที่นะคะจะกล้าใกล้ เอาน้องนะคะ เวลาคุยขยะนะคะ ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดนะคะ ก็ต้องใช้นะคะ ใช้คราดนะคะ ใช้คราดยาวๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ก็ต้องเอาคราดนี้นะคะคุณตาก็จะเอาคราดนี้นะคะ ก็โกยขยะนะคะ ทำความสะอาดนะคะนี่นะคะ ที่นะคะหลบแดดนะคะหลบฝนนะคะของน้องทรัพย์มงคลนะคะ ที่นอนนะคะที่หลับที่นอนนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลก็อยู่ตรงนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลเนาะต่อต่อด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะช่องเล็กๆนะคะของน้องทรัพย์มงคลนะคะต่อต่อด้วยนะคะ ดูสิคะดูสิคะคุณพ่อถ้าเห็นวัวนะคะเห็นวัวเห็นอะไรนะคะเดินผ่านเขาก็จะนะคะจะพูดใส่นะคะ อาการตกมันนะคะของน้องทรัพย์มงคลนะคะก็เป็นอย่างนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็ยังไม่กล้านะคะที่นะคะจะใกล้ใกล้นะคะ ใกล้เนาะขนาดเห็นวัวนะคะ เห็นวัวนะคะเดินผ่านตั้งไกลนะคะ คุณ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิดูสิ ทำดูทำสิ เขาก็ยังไม่ตกนะคะยังไม่ตกแดงถึงที่นะคะก็จะลงที่ขมับนะคะแต่ก็ยังไม่ลงที่นะคะ ของเขาเลยนะคะ ก็ก็เลยดูนะคะต้องดูเหตุการณ์นะคะทรัพย์มงคลนะคะไป เรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงบวมตรงขมับเขาก็นะคะจะบวมนะคะ ก็นะคะนี่นะคะก็บรรยากาศยามเช้านะคะ ในต้นหญ้าต้นอะไรนะคะ ขึ้นเขียวนะคะเขียวชอุ่มนะคะ ก็ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะคะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มแห้ง โอ้ย เหลือนิดเดียวนะคะที่นะคะที่จะถมนะคะ ก็ยังถมไม่เสร็จนะคะ เขาจะเดินไปเดินมานะคะ เดินไปเดินมานะคะไม่หยุดนะคะ เดินไปเดินมานะคะ โอน ขอเสียงหน่อยได้ไหมเนี่ย ขอเสียงหน่อย เสียงหน่อย ต้องเอาหญ้านะคะ ต้องเอาหญ้าลงก่อนนะคะ ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อย เสียงสวยสวยสวยๆเร็ว สวัสดีครับ สวยๆ ไอหมูตุนเห็นใครเดินผ่านไม่ได้นะคะเข็นค่ะตัวนะคะ เพื่อนนะคะเดินนะคะ ผ่านก็ไม่ได้นะคะ เห่าตลอดเลยนะคะ ตรงนะคะ ตรงขมับนะคะทรัพย์มงคลก็จะบวมเนาะนะคะ จะออกนะคะ ตรงขมับก่อนเนาะนะคะ แต่ก็ยังนะคะไม่นะคะออกเลยนะคะก็รอดูอาการนะคะ เหมือนค่ะจะอั้นไว้นะคะเขาแบบว่าอั้นไว้ยังไม่ออกนะคะสุดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อๆนะครับคราวนี้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ลงคลิปจบนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ มาเจอคลิปหน้ากันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อๆค่ะ สวัสดีค่ะ